เรื่องของคดีแพรวานะครับวันนี้มีความคืบหน้าและก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับครอบครัวผู้สูญเสียนะครับเมื่อมีการมอบหมายให้ทางทนายความและก็ตัวแทนครอบครัวนะครับก็คือคุณกรรชัยกำเนิดพลอยนำเช็คเงินสดและก็เงินสดอีกส่วนหนึ่งรวมแล้วประมาณ
ใช่ค่ะ
800,000 กว่าบาทก็ไปวางไว้ที่ศาลแพ่งเพื่อให้ครบตามจำนวน
ค่ะ
42 ล้านกว่าบาทนะครับ
ใช่ค่ะพอครบตามจำนวนปุ๊บก็จะดำเนินการในการที่จะจ่ายเงินคืนชดใช้ให้กับกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดทั้งครอบครัวผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยคือว่าจะสามารถรับเป็นเช็คก็ได้นะคะหรือว่าจะให้โอนเข้าบัญชีก็ได้แต่ว่าทางผู้เสียหายจะต้องเรียกว่ามาแสดงตัวหรือว่าส่งทนายความมานิดนึงก็ต้องอัปเดตข้อมูลเพราะว่าเวลามันผ่านมาตั้ง9 ปีแล้วอะค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีบรรยากาศในช่วงที่มีการวางเช็คเอาไว้ที่ศาลแพ่งให้กับท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับไปดูครับ
ค่ะ
นี่เป็นช่วงที่คุณกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้รับมอบอำนาจจากครอบครัวของแพรวาแล้วก็มีทนายเดชากิติวิทยานันท์
ก็ ผม
ไปมอบเช็คพร้อมกับเงินสดนะครับ
ทีก็ผมคิดว่ามันเรื่องที่จะต้อง
เพิ่มเติมโดยตัวคุณกรรชัยเองก็ต้องใช้เงินสดของตัวเองเพิ่มอีกประมาณ100 บาทนะครับเพื่อให้ครบยอด
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็
863,000 บาทนะครับ
ขออนุญาตจ่ายเป็นเงินสด
ในการนำไปช่วยเหลือและก็เยียวยาผู้เสียหายทั้ง
ของตัวผมเองนะฮะ
27 คน
140
ยอดเงินทั้งหมดนะครับที่ต้องวางเอาไว้ที่ศาลก็คือ 42,600,000 บาทตอนนี้ก็ครบถ้วนหมดแล้วนะครับเงินเหล่านี้จะถึงมือผู้เสียหายอย่างแน่นอนซึ่งก็ถือว่าสิ้นสุดคดีเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ในส่วนของพ่อของแพรวาก็มีการบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งหมดด้วยครับ
ก็ อย่างที่บอกไปนะครับคือทางครอบครัวแพรวาเองก็ได้มีการบอกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ กินอยู่กับความเสียใจตลอดเวลานะครับ จริงๆแล้วมันมีเรื่องนึงคือไม่รู้จะพูดดีไหมแต่ก็เขาก็ไม่ได้จะบอกใครนะบอกคือวันนี้ทางฝั่งคุณพ่อคุณแพรวาก็อุปสมบท นะครับเพื่อที่สุบุญสุกุศลให้กับทางผู้ที่วายชนไปแต่ก็ไม่ได้มีการบอกข่าวหรือไม่ได้มีการบอกใครนะฮะ คดีนี้น่าจะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าเงินก็คงจะถึงมือทางผู้สูญเสียผู้ที่รับความเสียหายนะฮะก็ถือว่าเป็นเงินเยียวยานะครับที่จะไปถึงพวกเขาครับ
ทางด้านของคุณโอภาสอนันตสมบูรณ์อธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งท่านยืนยันนะคะว่าสามารถที่จะมอบเงินให้กับผู้เสียหายได้ในวันพรุ่งนี้ทันทีเลยนะคะวิธีการรับอย่างที่บอกไปว่ามันมี2รูปแบบด้วยกันนะคะก็คือใช้วิธีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารที่มีรายชื่อของผู้เสียหายนี่แหละค่ะเป็นผู้ที่รับเงินโดยตรงรวมถึง เป็นการนำเช็คของศาลเนี่ยไปขึ้นเงินด้วยตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าทางผู้เสียหายเนี่ยจะรวมตัวกันแล้วก็มารับเงินค่าเสียหายพร้อมกันในวันเดียวกันโดยมอบฉันทะให้ทนายความเนี่ยเป็นผู้มารับแทนให้แต่ย้ำนะคะว่าเช็คเนี่ยจะระบุชื่อของผู้ที่รับเช็คเนี่ยนะคะเป็นชื่อของผู้เสียหายเท่านั้นซึ่งหลังจากนี้ไปศาลก็จะมีการแจ้งไปยังผู้เสียหายโดยตรงเลยนะคะว่าสามารถมารับเงินได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
นิดเดียวสุดท้ายคือ เรื่องนี้เนื่องจากมันใช้เวลา มานานแล้วนะถึงเกือบ9 ปีเนี่ยผมยืนยันว่า เช็ค เมื่อวานนะครับก็ได้ชำระหนี้ได้สามารถนำเข้าบัญชีศาลเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเช็คฉบับวันนี้เนี่ยผมก็มั่นใจนะว่าขึ้นเงินได้นะครับเพราะเป็นแคชเชียร์เช็คเพราะฉะนั้นเรียนสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับว่า พรุ่งนี้มารับได้เลยครับผมเรียนว่าพรุ่งนี้มารับได้เลย ไม่ว่าที่ไหนมาผมจะเซ็นเช็คให้เองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนื่องจากเรามีบัญชีแล้วเรามี รายชื่อทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็สามารถจ่ายได้ตามบัญชีได้เลยนะครับแต่เราใช้วิธีมอบฉันทะหรือมอบหน้าให้ทนายความหรือคนใดมารับแทนก็ได้หรือ โดยการ จ่ายของศาลเนี่ยเราก็ทำได้2วิธีนะครับ ว่าสามารถที่นำเงินเข้าบัญชีโดยต้องแสดง บุ๊กของธนาคารนะฮะซึ่งมีเลขที่บัญชีรวมทั้งชื่อของ เจ้าของบัญชีด้วยหรือกรณีที่ศาลจะออก เช็คของศาลให้นะครับก็จะออกในนามของตัวความเลยนะครับซึ่งยืนยันว่าเช็คของศาลไม่เคยเด้งนะครับบอกได้เลย
ซึ่งท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งยังบอกอีกนะครับว่าผู้ราชการจังหวัดลพบุรีขออภัยครับผู้ราชการจังหวัดราชบุรีติดต่อเข้ามาแล้วนะครับเพื่อที่จะขอเดินทางมารับเงินให้กับคุณถวิลเช้าเที่ยงแม่ของดร.เป็ดนะครับเพราะว่าแม่ของดร.เป็ดนั้นเดินทางมาจากราชบุรีเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยสะดวก ซึ่งทางด้านท่านอธิบดีนะครับบอกว่าผู้เสียหายจริงๆแล้วมีกรอบระยะเวลาที่สามารถรับเงินได้ภายในระยะเวลา10 ปี หมายความว่าจริงๆตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยสามารถรับได้แต่ว่าถ้าไม่สะดวกมายังวันอื่นได้นะครับภายในระยะเวลา10
ค่ะ
ปีหลังจากนี้ซึ่งผู้เสียหายแต่ละคนทั้ง27 คนจะได้รับเงินที่แตกต่างกันไปโดยมากที่สุดก็คือ3 ล้านบาทต่ำที่สุดอยู่ที่ 22,000 บาทอย่างเช่นคุณชุติมานิลวรรณได้รับ3 ล้านบาทคุณปิยวรรณซิมกระโทก2,500,000 บาทคุณถวิลเช้าเที่ยง2,500,000 บาทคุณโสพลจินันทุยา1,600,000 บาทจ่าสิบเอกธนกรกับคุณพิจิตราปัญญาประเสริฐได้รายละ 22,000 บาทครับ
ก็เป็นการต่อสู้อันยาวนานนะคะกว่า 9 ปีสุดท้ายก็เรียกว่าได้บทสรุปผู้สูญเสียก็กำลังจะได้รับการชดใช้ในวันพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ